สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับ Toze ครับ ขออนุญาตเลื่อนเก้าอี้ตรงนี้ นี่ โอเค วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับรายการกินกับ Toze นะครับ ก็มีขนมอร่อยอร่อยมาฝากอีกแล้วนะครับ อร่อยเลยอร่อยครับเพราะของที่กินมาแล้ว นี่ครับยี่ห้อครับ มอลทีเซอร์ ไม่ได้มีรสเดียวครับมีสองรส นี่ครับ มอลทีเซอร์ครับรส milk chocolate กับรส dark chocolate นะครับ ขนมทานง่ายๆนะครับ แค่คุณแกะ แล้วเปิดออกมากินก็เรียบร้อย นะครับ อร่อยไม่อร่อยมาลองชิมกันดู อันนี้ชิมรส milk chocolate ก่อนนะครับรส ดั้งเดิมที่มีมานานมากๆแล้ว ช็อกโกแลตอร่อยอร่อย ต้องมอลทีเซอร์ครับ นี่ เม็ดจะสีออกน้ำตาลอ่อนๆหน่อย และนี่ก็เป็น dark chocolate นี่คือพูดง่ายๆว่าแกะสดเลยนะ ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเพิ่งแกะเนี่ย โอ้โหแกะให้คนดูดูเลย นะครับสดๆ นี่ครับเม็ดจะเข้มๆขึ้นมานิดนึงมันดำๆเห็นไหมสีจะต่างกันแล้ว นี่เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับ นี่อันนี้ milk chocolate อันนี้ dark chocolate กินพร้อมกันเลยไม่ใช่กินเลยเม็ดสิ อร่อย milk chocolate จะมีความหวานหวาน หวานมาก่อนเลย แต่บอกเลยว่า พอเคี้ยวไปเรื่อยๆนะอร่อยลงตัวมากๆนี่มาดู dark chocolate บ้างครับ Made in Australia Export to the world ใช่ครับเป็นช็อกโกแลตที่มาจากออสเตรเลีย ออสเตรเลียเลยนะครับบอกไว้ก่อนอร่อย dark chocolate จะไม่ค่อยมีความหวาน คือจะเข้มมาแรกเลย ใครชอบหวานผมแนะนำอันนี้ นี่ ใครไม่ชอบหวานแนะนำอันนี้ แถบมีแถบสีน้ำตาลเข้ม นะครับลองไปหาซื้อกันได้ที่ร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศ ได้หมด ถ้าเขาเอามาขายนะยังไงได้ซื้อได้กินแน่นอน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้ รายการกินกับ Toze ขอลาไปก่อนผม Toze Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มอลทีเซอร์